สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องจำปาชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้บ่มีอีหยังหลายค่ะ มื้อนี้หิวส้มตำค่ะ ก็เลยไปซื้อตำกุ้งสดมา ดูค่ะ กุ้งสดตัวใหญ่ๆค่ะ เห็นปะ ได้ตั้งหลายตัว ตำกุ้งสด 60 บาท ไปซื้อมา ขนมจีน 10 บาท มียำนำเด้อทุกคน ยำยั่วๆจ้า เห็นไหมจ๊ะ ยำยั่วๆจ้า กินกันเลยจ้าทุกคนจ้า จ้ะ ผักวันนี้ มีผักสุภาพค่ะ ผักสุภาพ ผักกาด สลัด ผักเยอะมากค่ะ เป็นคนชอบกินผักค่ะ ยำ จ้ะฮะ ตายพอ ได้กินหมด โอ้ บ่แต่ละฮะ ผักขาจ้ะ ตำกุ้งสดขนมจีน ผักเยอะๆจ้า มาเด้อจ้าแม่ อร่อยทุกคน ตำทะเล นำกันเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจกับจำปาแหน่เด้อ จำปาจะได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้พวกเจ้าเบิ่ง เบิ่งกุ้ง ตัวใหญ่แฮะ เอากินก่อน ผักหลายกว่าตำบักหุ่ง เพิ่งเปิด YouTube ใหม่อยากเป็นยูทูบเบอร์ จั่งใดก็ฝาก พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อ ฝากไปถึงเพื่อน Facebook ทุกคนนะคะ มากินด้วยกันค่ะ ไผเพิ่งเริ่มเฮ็ด YouTube กะขอเป็นกำลังใจให้ ให้ฮอดพันซับสไครบ์เร็วๆเด้อจ้ะเด้อ จำปาก็อยากได้พันซับสไครบ์เร็วๆจั่งใดก็ฝากกดให้แหน่เด้อจ้ะเด้ออย่าแพงเด้อภาษาซับสไครบ์ซื่อๆ อย่าแพงกันหลายเด้อ ซับสไครบ์ซื่อๆจำไว้กันแน่ อย่าหวงซับสไครบ์หลาย ถือว่าทำบุญทำทาน ปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างอ่ะ กดไปเลย ต้องหวงดอก ติดตามบ่เบิ่งข่อยก็ได้บ่เป็นหยัง เอาแต่ขอติดตามข่อย <laughs> โอเคบ่พี่น้อง โอ้ยแซ่บ กินอ่างคนนี่แซ่บ <laughs> ส้มตำยั่วๆจ้า กุ้ง กินยั่วๆ จักสิเว้าไทยจักสิเว้าลาว ไผก็มาเบิ่งก็อย่าปัดหนีเด้อกดกำลังใจให้ติดตามปุ่มข้างล่างนี่เด้อกดให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ จักสิเฮ็ดคลิปอีหยังก็บ่รู้เนาะก็สิเฮ็ดได้แต่คลิปกินนี่ล่ะ เห็นบางเพจบางอันยูทูบเบอร์บางคนที่สายกินเนาะเขาเจ้าก็กินเป็นตาแซ่บตาแซ่บคนก็ติดตามหลาย อันนี้อยากกินคือเพิ่น กินไปกินมาอิ่ม อิ่มไหมเถอะวะ อยากดูยูทูบเบอร์นี่ไหม นี่กินได้หลายแท้ แต่กินซ้ำเนี่ยเคยไปอิ่มไหมเนาะ แซ่บมาก จำว่าเขาจะออกกินผักเนาะ กินผักบ่อ้วนเลยพี่น้อง อิ่มไวพร้อมจะบอกเคล็ดลับ กินผักหลายๆบ่อ้วนแถมอิ่มไวพร้อม ให้รู้แล้วตรงนี้เลย ว่าจะลดหุ่นแล้วบัดนะ กินแต่ส้มตำแล้วบัดนะ กุ้ง จ้ะ กุ้งสดสด อย่างนี้แหน่นท้องไหมจ้ะ กินผักเยอะๆนะคะคุณ รับรองอิ่ม ไม่อ้วน กุ้งตัวใหญ่ แซ่บ อิ่ม พี่น้องได้หลายๆไปกินผักหลายผลก็เลยอิ่มเร็ว <laughs> โอ้ยดูสิคะ ตัวใหญ่ๆ หวาน กุ้งสดมากค่ะร้านนี้ เว้ยอันนี้หอนแต่ไม่ได้กิน ยำ ยำ ยั่วจ้ะ ยำใส่หมูยอใส่กุ้งใส่ปลาหมึกจ้ะ อ๋ออิ่มแล้ว ที่จะไม่หมดดอก ต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน อิ่มมาก มาพบกับคลิปใหม่ ว่าจะมากินอะไรให้ดูอีก ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ปักตะไคร้เนาะเนี่ยสับตะไคร้กดติดตามเลยเด้อ มีกำลังใจให้นะเด้อจ้ะเด้อ เมื่อมากับกดติดตามเลยเลย เรื่องห่วงไรสับตะไคร้ซื่อๆนะเด้อ พี่น้อง ชาว YouTube ทุกคน เป็นกำลังใจให้นะเด้อ คอนเทนต์อาจจะไร้สาระ เม็ดอีหยังไม่ได้กินอย่างเดียว ได้ก็เป็นกำลังใจให้นะเด้อ ไปกันเด้อบัดนี้ อิ่มแล้ว อิ่มคักแล้ว อิ่ม อย่าลืมเด้อ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้แหน่เด้อ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ